นครธมเป็นเมืองหลวงโบราณที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรขอม และถือเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมของโลก การก่อตั้งและการพัฒนาเมืองนี้ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทำให้นครธมกลายเป็นศูนย์กลางของการเมือง การศาสนา และวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นครธมเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างความศรัทธาทางศาสนา พลังอำนาจทางการทหาร และศิลปะที่งดงาม ซึ่งล้วนสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของผู้ปกครอง และวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้น การก่อตั้งนครธมเกิดขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 12 โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผู้ซึ่งขึ้นครองราชย์หลังจากการรุกรานของอาณาจักรจำปาในปีคริสตศักราช 1177 ชัยวรมันที่ 7 ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ขอม และทรงเป็นผู้นำการฟื้นฟูและขยายอาณาจักรขอมหลังจากการทำสงครามที่ยาวนาน พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ทางการเมืองและการศาสนาที่ผสมผสานกันอย่างลึกซึ้ง และการสร้างนครธมเป็นการสะท้อนถึงทั้งสองด้านนี้อย่างชัดเจน นครธมหมายถึงเมืองใหญ่ และตั้งอยู่ห่างจากนครวัดไม่ไกลนัก โดยเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่และมีกำแพงเมืองล้อมรอบอย่างแข็งแกร่ง ภายในกำแพงเมืองเป็นที่ตั้งของสิ่งก่อสร้างทางศาสนาที่สำคัญ เช่น ปราสาทบายน ที่เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของเมือง และวัดอื่นๆที่เชื่อมโยงกับการนับถือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและการปกครอง นอกจากนี้ยังมีพระราชวังและพื้นที่สำคัญอื่นๆ ที่ใช้สำหรับการบริหารราชการ และการทำพิธีสำคัญต่างๆ นครธมเป็นเมืองที่ได้รับการวางผังอย่างประณีต โดยมีการก่อสร้างกำแพงล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน ซึ่งมีความสูงประมาณ 8 เมตร และยาวประมาณ 12 กิโลเมตร กำแพงเมืองถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันศัตรู และสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ที่อยู่อาศัยภายใน ประตูเมืองมีทั้งหมด 5 แห่ง ได้แก่ ประตูเหนือ ประตูใต้ ประตูตะวันออก ประตูตะวันตก และประตูชัย ซึ่งเป็นประตูสำคัญสำหรับขบวนกษัตริย์และทัพทหาร หนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดภายในนครธมคือ ปราสาทบายน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการเมืองของเมือง ปราสาทบายนเป็นปราสาทพุทธมหายานที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และเป็นที่รู้จักกันดีจากรูปแกะสลักใบหน้าจำนวนมากบนยอดหอคอย ซึ่งหลายคนเชื่อว่าใบหน้าเหล่านี้เป็นใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ผสมกับพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันนั่นเอง เพื่อแสดงถึงความเป็นผู้นำที่มีทั้งความเมตตาและอำนาจ นอกจากปราสาทบายนแล้วยังมีสิ่งก่อสร้างสำคัญอื่นๆภายในนครธมได้แก่ 1. ระเบียงช้าง ระเบียงนี้ตั้งอยู่ใกล้กับพระราชวังหลวงและใช้เป็นที่สำหรับการประกอบพิธีและงานเฉลิมฉลองขนาดใหญ่ รูปสลักช้างที่ประดับระเบียงถูกแกะสลักอย่างวิจิตรและมีขนาดใหญ่ สะท้อนถึงความสำคัญของสัตว์ที่มีบทบาททางศาสนาและการเมืองในยุคนั้น 2. ระเบียงพระเจ้าขี้เลื้อน ระเบียงแห่งนี้เป็นโครงสร้างที่มีความลึกลับและเชื่อมโยงกับตำนานเกี่ยวกับพระเจ้าขี้เลื้อน รูปสลักหินที่พบที่ระเบียงนี้แสดงถึงภาพกษัตริย์ที่มีลักษณะป่วยด้วยโรคเรื้อน ซึ่งอาจเป็นสัญลักษณ์ของความไม่สมบูรณ์หรือความท้าทายในการปกครอง 3. ปราสาทพระพุทธรูปและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ภายในนครธมยังมีปราสาทและวัดอื่นๆที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความเคารพในพระโพธิสัตว์และศาสนาพุทธมหายาน พระสงฆ์และนักบวชเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในนครธมและมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างศรัทธาให้แก่ประชาชน ตามตำนานและเรื่องเล่าในท้องถิ่น พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในแง่การทหารและการปกครองเท่านั้น แต่ยังได้รับการเชื่อมโยงกับอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาและการปกป้องผู้คน ในขณะที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงขึ้นครองราชย์หลังจากการปลดปล่อยอาณาจักรขอมจากการยึดครองของอาณาจักรจามปา พระองค์ได้รับแรงบันดาลใจจากพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวร และทรงเห็นว่าตนเองคือผู้นำที่ได้รับเลือกให้ปกครองประชาชนของพระองค์ในลักษณะเดียวกับพระโพธิสัตว์ การสร้างปราสาทบายนที่มีรูปลักษณ์ใบหน้าขนาดใหญ่หลายร้อยใบหน้านั้น สะท้อนถึงความเชื่อว่าใบหน้าเหล่านี้เป็นใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวร แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เอง เรื่องเล่าตำนานนี้เชื่อว่าการสร้างปราสาทบายนเป็นการนำความศักดิ์สิทธิ์ของพระโพธิสัตว์มาสู่ดินแดนมนุษย์ ซึ่งมีจุดประสงค์ในการปกป้องนครธม จากภัยอันตรายทั้งปวงและรักษาความสงบสุขของอาณาจักร โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมกำลังฟื้นตัวจากสงครามกับจำปา การสร้างสิ่งก่อสร้างศักดิ์สิทธิ์เช่นปราสาทบายนจึงมีความหมายในเชิงจิตวิญญาณและการสร้างเอกภาพในอาณาจักร อีกหนึ่งตำนานที่เกี่ยวข้องกับนครธมคือ เรื่องราวของพระเจ้าขี้เรื้อน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อระเบียงพระเจ้าขี้เรื้อนในเมืองนครธม ตำนานนี้เกี่ยวข้องกับกษัตริย์องค์หนึ่งของเขมรที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนและถูกมองว่าเป็นกษัตริย์ที่ต้องคำสาป เรื่องเล่าได้กล่าวถึงกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งปกครองอาณาจักรโดยความเข้มแข็งและมีเมตตา แต่ต่อมาได้ป่วยด้วยโรคเรื้อน ซึ่งในยุคนั้นถูกมองว่าเป็นโรคที่เกิดจากการถูกสาปแช่ง ทำให้กษัตริย์องค์นั้นต้องเผชิญกับความอับอายและความลำบากในการปกครองประเทศ ในบางตำนานได้เล่าว่า พระองค์ได้รับการชำระบาปและหายจากโรคเรื้อนเมื่อมีการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็มีอีกหลายเวอร์ชั่นที่กล่าวว่าพระองค์ต้องใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะผู้ถูกสาปแช่งตลอดไป ระเบียงพระเจ้าขี้เรื้อนนั้นตั้งอยู่ทางเหนือของระเบียงช้าง ภาพสลักหินที่ประดับประดานี้แสดงถึงภาพกษัตริย์และเทพเจ้าฮินดู ซึ่งสอดคล้องกับการผสมผสานทางศาสนาของอาณาจักรขอมในยุคที่มีการทั้งการนับถือศาสนาฮินดูและพุทธศาสนามหายาน ระเบียงนี้เชื่อว่าเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรม หรือใช้เป็นที่พักของกษัตริย์ที่เจ็บป่วย แม้ว่าชื่อพระเจ้าขี้เรื้อนอาจมีที่มาจากความผิดปกติของรูปสลักที่ถูกกัดกร่อนตามกาลเวลา แต่ตำนานนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่ลึกลับเกี่ยวกับอาณาจักรขอม เรามาพูดถึงวิถีชีวิตของผู้คนในนครธมกันบ้าง นครธมเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางชนชั้น และมีวิถีชีวิตของประชาชน สะท้อนถึงโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อน ประชาชนส่วนใหญ่ในนครธมประกอบด้วยหลายชนชั้น ได้แก่ ชนชั้นปกครอง ขุนนาง พระสงฆ์ ช่างฝีมือ พ่อค้า และเกษตรกร แต่ละกลุ่มมีบทบาทที่แตกต่างกัน ในการสนับสนุนระบบการปกครองและเศรษฐกิจของเมือง ชนชั้นปกครองในนครธมมีบทบาทสำคัญในการบริหารราชการ การควบคุมและการดูแลเมือง เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างเป็นระบบ ขุนนางและข้าราชการมีหน้าที่ในการเก็บภาษีและการจัดการโครงการสาธารณะ เช่นการสร้างวัดวาอาราม และโครงสร้างน้ำที่สำคัญเพื่อการเกษตร ขุนนางยังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ และเข้าร่วมในการตัดสินใจที่มีผลกระทบต่ออาณาจักร ในช่วงรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระสงฆ์มหายานมีอิทธิพลสูงสุดในนครธม ศาสนาพุทธมหายานกลายเป็นศาสนาหลักของอาณาจักรในช่วงนี้ พระสงฆ์ไม่เพียงแต่เป็นผู้ให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณแก่ประชาชน แต่ยังมีบทบาทในการสอนศาสนาและสร้างความเป็นเอกภาพในอาณาจักร การปฏิบัติกิจทางศาสนาของประชาชน รวมถึงการสวดมนต์ การถวายเครื่องบูชา และการเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในวัดวาอาราม ช่างฝีมือในนครธมมีบทบาทสำคัญในการสร้างสิ่งก่อสร้างทางศาสนาและราชการที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักหินที่ละเอียดอ่อน หรือการสร้างสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อน ช่างฝีมือในยุคนั้นเป็นผู้ที่มีความชำนาญสูงในการสร้างรูปสลักและประติมากรรมที่สะท้อนถึงความศรัทธาและความยิ่งใหญ่ของอาณาจักร นอกจากนี้ยังมีงานฝีมือที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเครื่องปั้นดินเผา เครื่องสำริดและสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน นครธมเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาค มีการค้าขายกับดินแดนต่างๆ เช่น จีน อินเดีย และอาหรับ สินค้าที่มีการแลกเปลี่ยนได้แก่เครื่องเทศ ทองคำ ผ้าไหม และสินค้าหรูๆอื่นๆ การค้าขายผ่านทางน้ำเป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของนครธมเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะในการผลิตและการส่งออกข้าว ซึ่งเป็นสินค้าที่สำคัญในการเลี้ยงดูประชากรในเมือง หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้นครธมสามารถเจริญเติบโตได้อย่างยาวนาน คือระบบชลประทานที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพ พื้นที่รอบๆนครธมเป็นแหล่งผลิตทางการเกษตรที่สำคัญ ชาวนาในนครธมปลูกข้าวและมีพืชผลอื่นๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชากร ระบบชลประทานช่วยให้การเพาะปลูกสามารถทำได้ตลอดทั้งปี ซึ่งทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและรองรับประชากรที่เพิ่มมากขึ้น พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นกษัตริย์ที่มีความสามารถทางการทหาร พระองค์ทรงนำทัพกลับมาต่อสู้และยึดครองดินแดนที่สูญเสียไป ขึ้นหลังจากการลุกลานของอาณาจักรจำปาในปีคริสตศักราช 1177 พระองค์ไม่เพียงแต่ปกป้องอาณาจักรของตนเองจากศัตรูภายนอก แต่ยังทรงขยายอาณาจักรขอมไปยังพื้นที่รอบๆ โดยพระองค์ทรงสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ที่เข้มแข็งและมีการป้องกันอย่างดี เมืองนครธมจึงเป็นศูนย์กลางของการปกครองและการขยายอาณาจักร นครธมเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศูนย์กลางของศิลปะและวิทยาการ ประติมากรรมและการแกะสลักหินที่มีความละเอียดอ่อน และการสร้างสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์ เช่น ปราสาทบายนล้วนแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะในยุคนี้ ชาวขอมในยุคนครธมยังมีความสามารถในการสร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อนเพื่อช่วยให้เกษตรกรเจริญเติบโตอย่างมั่นคง นอกจากนี้การแพทย์ในยุคนั้นก็เจริญรุ่งเรือง พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้สร้างโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วอาณาจักรเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการรักษาพยาบาลและการส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แม้ว่านครธมจะเคยเป็นศูนย์กลางที่รุ่งเรือง แต่หลังจากการสิ้นรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาณาจักรขอมเริ่มประสบปัญหาทั้งจากภายในและภายนอก ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 กองทัพสยามได้เข้ามารุกรานนครธมหลายครั้ง จนในที่สุดก็ทำให้เมืองล่มสลาย นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และการเสื่อมโทรมของระบบชลประทาน ที่เคยเป็นหัวใจของเศรษฐกิจทำให้ประชากรเริ่มอพยพออกจากเมืองหลวง และในที่สุดอาณาจักรขอมก็ย้ายเมืองหลวงไปยังพนมเปญในศตวรรษต่อมา คนมักเล่าก็จบไว้เพียงเท่านี้ หากใครรู้สึกชอบ อยากฟังต่อหรือยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ